สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ จังหวัดเชียงรายแปลงที่สองนะครับวันนี้จะพามาดูสวนกล้วยหลังจากที่ เขาปลูกไปประมาณสักสองเดือนปลายนะครับเนาะอันนี้เป็นพื้นที่ที่เขาปลูกทันแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามก็จะสังเกตเห็น แปลงตั้งแต่เริ่มต้นเดี๋ยวจะ เนี่ยอันนี้เป็นเปิ่นปลูกไปนะครับเนาะ ตอนนั้นเขาก็ ก็จะมีเสียหายพ่องนะครับเนาะก็ถือว่าโอเคในการปลูกบ่ได้ใจระบบน้ำ ใจธรรมชาตินะครับในการปลูก ครับอันนี้เป็นพื้นที่โดยรวมนะครับเนาะนี่ มีหญ้าดอกขาวเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเขาจะ มีการ วางโกนผึ้งนะครับเนาะนี่ นี่เป็นพื้นที่ ต้นกล้วยที่ปลูกไปนะครับลักษณะของกล้วยน้ำว้าก็ครับเนี่ย ใบที่จริงมันใช้ได้หมดเลยนะครับ ห่อข้าวต้มขนม ป่าสงป่าส้มนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะปาไปดูพื้นที่รอบๆเลย เพราะฉะนั้นบางพื้นที่มันอาจจะบ่ขึ้นมันอาจจะเป็นหินเนาะตอนนั้นเขาขุดมันจะมีหินบางส่วนมันก็เลยบ่ค่อยโตเพราะฉะนั้นถือว่าในการปลูกในหนึ่งแปลงเนี่ย รอดขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับนี่ นี่เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยนะครับระยะนี้ต้องใส่ปุ๋ยนะครับที่ถือว่ารอดเรียบร้อยแล้วนะครับปลูกกล้วยขุมหญ้า ในพื้นที่ว่าง อันนี้ตีเจียงไฮ้นะครับเนาะโอ้ตัดดีแคบนี่ใหญ่ขนาดเลยนะครับเนาะ นี่ จะสังเกตว่าปลูกพร้อมกันนะครับเนาะ บางพื้นที่ก็โต บางพื้นที่ก็บ่โตแสดงว่าดินคุณภาพของดินมันจะต่างกัน นะครับดูใบ นะครับเพราะจะเห็นว่าใบมัน งามขนาดนะครับเนาะ นี่นะครับ ตะเพเต็มหมดเลยนะครับนี่มันก็ปลูก ปลูกกล้วยถ้าคือมันแบบว่าคือมันโตดีต้องดูแลเรื่องน้ำนะครับเนาะ อันนี้เป็นสวนกล้วยตีเจียงไฮ้แปลงที่สองนะครับตีปลูก นี่ นะครับโอกาสหลอดสูง หนึ่งเจ้าของเป็นใส่ใจดูแลดี เหมือนคนนะครับผมก็เลยบอกหลายรอบแล้วว่าการปลูกกล้วยเนี่ยถ้าดูแลดีเนี่ย มันก็จะสามารถ สร้างผลผลิตให้เฮาแล้วก็ ตายน้อยนะครับเนาะอันนี้ก็คือว่า เดี๋ยวก็ใจนอนตัวเนี้ยขยาย ปลูกเพิ่มในพื้นที่นะครับเนาะ ขายใบได้หมดนะครับเนาะนี่ พยายามปลูกทำเป็นส่วนผสมนะครับมันถึงจะดีนะครับเนาะ จะได้นี่อันนี้ต้นน้อยน้อยแต่ต้นน้อยกำลังปรุงนี่ นะครับปรุงดีขนาดนี่งาม นะครับ เดี๋ยวนะครับหนึ่งหนึ่งต้นมันจะออกเป็นซิปนะครับนี่ เดี๋ยวจะเร่งปุ๋ยแล้วก็ดูแลเรื่องของ ระบบน้ำอาหงอาหารอย่างต่างๆนะครับเนาะนี่ หันแล้วชื่นใจนะครับเป็นบรรยากาศยามเจ้าที่ ปลายฝนต้นหนาวที่จังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นแหมมุมหนึ่งนะครับเนาะนี่ นะครับ เป็นแหมมุมหนึ่ง เนาะ ต้น นี่ใบกะ รู้สึกจะเป็น เหมือนตัวเนี่ยฮะ เหมือนด้วงนะครับตัวนี้เนาะเนี่ย นี่ นะครับ ที่ตัดในนี้นะครับเนาะเป็นใบกล้วยนะครับ ฟังนี่จะใหญ่น้อยนะครับฟังนี่นะ ดูในพื้นที่นี่ นี่เป็นแถวเป็นแนวดีนะครับเนี่ยปลูกไปนะครับเนาะ ยาต้องได้ตลอดนะครับมาอั้นมาได้เลยนะครับ นี่ปลูกไปก็เต็มพื้นที่ กล้วยนี่คุณภาพดีนะครับหนึ่งเครือเนี่ย นี่มันก็ออก ออกนอแล้วเนี่ยกล้วย เนาะต้นหนึ่ง เนาะ สองนอนะครับ อันนี้หนึ่งเครือประมาณสิบแปดหวีนะครับ และแต่ละหวีมีสิบแปดถึงสามลูกนะครับเป็นกล้วยพันธุ์ใหญ่ของภาคเหนือนะครับเนาะ เนี่ยเป็นลักษณะของใบ เนาะ กิโลนึงกับแป้งนะสมัยนี้นะกล้วยใบใบตองนะครับเนาะ ถ้ากล้วยกับเฉลี่ยหวีสิบบาทสามบาทนะครับเนาะ นี่เป็นแหมมุมหนึ่งนะครับเนาะ น้ำขนาด